ฉีดแต่ฝั่งนี้ค่ะมันเขียวอื้อเลยค่ะ
ฉีดแต่ฝั่งนี้ บ่
แต่ว่าฝั่งนี้บ่ได้ฉีด
อีกฝั่งนี้บ่ได้ฉีด
ฝั่งนี้บ่ได้ฉีดค่ะ
พี่น้องเบิ่ง เพื่อนๆดูนะครับ
ฝั่งนี้บ่ได้ฉีดค่ะ
ฝั่งนี้บ่ได้ฉีด
เออบ่ได้ฉีดค่ะมันสิตาย
ฟัง อ๋อครับ
เออมันสิ
2 เมษายน 2568 ครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครพนมอยู่อำเภอ
โพนสวรรค์ค่ะ
โพนสวรรค์อยู่ตำบลนะครับ
นาในค่ะ
ตำบลนาในบ้านยังเอ่ยบ้านยังนี่
บ้านหนองดูค่ะ
บ้านน้องดูวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์ยังครับนี่ชื่อยังนี่
ชื่อครูอรพัชยาเพ็งดี
ครับชื่ออาจารย์อรพัชยาเพ่งดีเนาะ
ค่ะ
เอ้ยใส่ปุ๋ยน้ำผมหมดไปสุดหนึ่งกันบ่
ค่ะชุดหนึ่งค่ะ
สุดหนึ่งเนาะบาทนี่บอกสู่ฟังในว่าตั้งแต่กี่ยางเขามันมีปัญหาแนวไหนคือยังไงตัดสินใจใส่น้ำผม
ค่ะ มันบ่ออกค่ะมันบ่ออก
มันบ่ออก
แม่นค่ะมันบ่ออก
มันบ่ออกมันออกหน่อย
ใช่แม่นค่ะมันน่าตายหลาย
มันหนาตายหลาย
ค่ะมันรู้สึกว่ามันดีขึ้น
คือ
ขึ้นจั่งซี้แตกต่างก็คือ ฝั่งนี้คือลองเนาะย้านว่า
ฟังอันนี้ครับอันนี้คือ ล่องปุ๋ยก่อน
ลองปุ๋ยก่อนค่ะ
ล่องเครื่องหนึ่ง
อันแรก เครื่องหนึ่งก็คือฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
ฉีดข้างนี้ ฉีด
ฝั่งนี้ค่ะฉีดแต่ฝั่งนี้ค่ะมันเขียวอื้อเลยค่ะ
ข้างนี้ ฉีดฝั่งนี้ บ่
แต่ว่าฝั่งนี้บ่ได้ฉีด
อีกฝั่งนี้บ่ได้ฉีด
ฝั่งนี้บ่ได้ฉีดค่ะ
พี่น้องเบิ่ง เพื่อนๆดูนะครับ
ฝั่งนี้บ่ได้ฉีดค่ะ
ฝั่งนี้บ่ได้ฉีด
เออบ่ได้ฉีดค่ะมันสิตาย
ฟัง อ๋อครับ
เออมันสิตายแต่ว่า
ความที่เป็นครูอยากลองปุ๋ยอาจารย์กัณหา
ครับ
ก็เลยแต่
เป็นหยังคือบ่ฉีดข้างนี้ฮันเอาจริงๆเป็นหยังคือบ่ฉีดครับ
ผัวบ่เชื่อมั่นผัวบ่เชื่อมั่นผัวบ่เชื่อมั่น
ผัวบ่เชื่อฟังนะครับ
ผัวบ่เชื่อ
ผัวกับเมียบ่เชื่อผัวบ่เชื่อผัวบ่ให้ฉีดฟังนี่
ผัวบ่ให้ฉีด
ดูครับฝั่งนี้
ผัวบ่เชื่อว่ายางมัน
ผัว
นี่ค่ะ ก็เลยแบ่งให้เพิ่น
หันมาทางนี้นะ
ก็เลยแบ่งฉีดแบ่ง
เอ้ย อ้ายผู้ชายเราบ่เชื่อวางได้ก่อน
มันบ่เชื่อว่าปุ๋ยมันสิกินทางต้นได้กินทางต้นได้นะคะ
อ๋อบ่เชื่อว่ามันสิเข้าทางต้นได้
แม่นแม่นค่ะ
ขนาดเป็นคู่เลยหั่นเนาะ
เขาก็ยังบ่เชื่อ
แต่ว่าเอื้อยนี่หั่นเบิ่งเพจผม ผู้อ้ายอันละว่าจังไดที่แรกหั่นบอกสู่ฟังแหน่อัน
เพิ่นก็บ่อยากให้อันนั้นล่ะก็คือ
ได้ลักซื้อปุ๋ยบ่
ลักซื้อปุ๋ยค่ะลักซื้อปุ๋ยค่ะ แม่นค่ะลักซื้อปุ๋ยค่ะเพิ่นก็ให้ฉีดแต่นี่ล่ะเพิ่นก็บ่ได้สนใจหยังอะค่ะว่าบ่ได้สนบ่ได้มาซอยมาหยังดอก
ครับ ฟังทางนี้หันจะมาใกล้ๆของข่อย
แม่น แม่นค่ะแม่นค่ะ
ของข่อยสิใส่ขี้ไก่กับอันโดละไม้อย่างเดียวแม่นบ่
อันนี้เขาให้ดูแลเองเลยค่ะ
อ๋อครับครับอันนี้ให้ดูเป็นอุทาหรณ์
ดูแล
ผัวกับเมียสมควรที่สิเชื่อกัน ครับ
อันนี้
อุทาหรณ์ ผัวกับเมียขั้นว่าหยังให้ว่าน้ำกันลงเรือลำเดียวกันขั้นว่าบ่เชื่อกับบ่เชื่อน้ำกันเลยแล้วขั้นว่าเชื่อกับเชื่อน้ำกันโลดถ้าบ่เชื่อน้ำกันมันก็จะเป็นคือสวนนี้แม่นบ่เอ้ย
ก็ อยากให้ มีหยังก็ให้ซอยกันเนาะเห็นความแตกต่างระหว่างฉีดกับบ่ฉีดน่ะค่ะมันเห็นกันชัดเลยทีนี้ก็
เห็น ต่างชัดเลยบ่
เพิ่นก็โอเคของเพิ่นก็ยอมแล้วเขายอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้วเนาะ
ไปยอมเจ้าแล้ว
ยอมแล้วค่ะยอมแล้ว
คือตอนนี้เชื่อแล้วครับ
เออ